สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ ห้าสิบ ค่ะ เขาบอกว่าจากรูปนะคะ วงกลมวงหนึ่งมีจุด O เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ด้าน เอ บี นะคะ ยาวเป็น M หน่วยอ่ะด้านนี้เลย ตรงนี้นะคะเป็น M หน่วย แล้วก็จากนั้นนะคะจะมีด้าน บี ซี นะคะ เขาบอกว่ายาวเป็น N หน่วยนั่นเองก็คือด้านเล็กๆ ตรงนี้นะคะอ่าเป็น N อยู่ตรงนี้ และเขาให้เราหาค่าของ M คูณกับ N นะคะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์การคูณนั่นเองอ่ะก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราสังเกตเห็นว่าอ่ะเขาบอกว่า O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ก็คือตรงนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงกลมนะคะ ตรงนี้ก็คือรัศมี เพราะฉะนั้นนะคะ รัศมีก็คือ สี่ นั่นเอง รัศมีวงกลมนะคะ ก็จะเป็น สี่ หน่วยนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเขาให้มุมมาแล้วก็คือเป็น ยี่สิบสี่ องศากับ หกสิบหก องศา จะได้ว่าเหลืออีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบวงเล็บ ยี่สิบสี่บวกหกสิบหก แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ก็จะเป็นมุมฉากนั่นเอง ดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมฉากนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นทฤษฎีที่เป็นสามเหลี่ยมแนบในครึ่งวงกลมก็ได้นะคะ เราก็จะได้ว่ามุม เอ บี ซี เนี่ยก็จะเป็นมุมฉากอยู่ดีนะคะ สามารถคิดได้สองวิธีเลย ตรงนี้เนี่ยเราหาเป็นมุมฉากมาก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็เป็นความสูงกับฐานนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะตั้งฉากกันนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็จากนั้น เรารู้แล้วว่ารัศมีวงกลมเนี่ยเป็นสี่หน่วยนั่นเองนะคะ เป็นสี่หน่วย ดังนั้นด้าน เอ ซี นะคะ ด้าน เอ ซี นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะยาวเป็นสี่คูณสองนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ก็อ่าสองคูณสี่ก็แล้วกันนะคะ เป็นรัศมีก็คือ สองอาร์ นะคะ สองรัศมีนั่นเอง ตรงนี้จะได้เป็น แปด หน่วยนั่นเองนะคะอ่าได้เป็น แปด หน่วยแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าอ่ะตรงนี้นะคะ สังเกตเห็นว่าเขาจะให้ความสูงมาอีกอันนึงนะคะ ก็คือจะเป็นความสูงตรงนี้นะคะ ที่ลากจากจุด B ลงมาตั้งฉากกับฐาน เอ ซี นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะความสูงจะเป็น สาม นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราก็จะจับพื้นที่นะคะมาเท่ากันเลยอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะตรงนี้ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับรูปแรกนะคะก็คือฐานเนี่ยเป็น เอ ซี นั่นเองนะคะ ฐาน เอ ซี ซึ่งเรารู้แล้วว่า เอ ซี เนี่ยยาวเป็น แปด หน่วยนะคะ เอ ซี ยาวเป็น แปด หน่วยอ่ะก็คูณ คูณ แปด นะคะ จากนั้นความสูงก็จะเป็น สาม นั่นเองนะคะอ่ะจากนั้นเราก็จะได้ว่ามีอีกอันนึงนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ อันนี้จะเป็นรูปเดียวกันนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ดี สังเกตเห็นว่าฐานเนี่ยเป็น N แล้วก็จากนั้นความสูงนะคะ ตรงนี้ตั้งฉากกัน ความสูงก็จะยาวเป็น M นั่นเองค่ะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็นคูณ M นะคะ แล้วก็คูณกับ n นั่นเองอ่ะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่าเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยตัดไปได้เลยทั้งสองข้างนะคะ ก็คือหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองทั้งสองข้าง ดังนั้นเราก็จะได้ว่า m คูณ n นะคะอ่ะ m คูณ n ก็จะมีค่าเท่ากับ ก็จะได้ว่า m คูณ n อ่ะเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เราก็จะมีค่าเท่ากับ แปดคูณสามนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น m คูณ n นะคะ ก็จะมีค่าเป็นแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า โอเคค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ ห้าสิบ ค่ะ